ก่อนจะดูคลิปฝากเพจ AdMTar รับซื้อขายรหัสเกมนะครับผม ไม่ว่าจะมี ไอ ดี เกม FreeFire มากมายจำหน่ายรับซื้อขาย ไอ ดี เกมเนี่ยนะครับผมมีแต่ ไอ ดี คุ้มๆสุดจริงกระลิ่งแมวเลยนะครับผมประมาณนี้เลย โอเคนะครับผมเราก็อยู่กับช่อง AdMTar รับซื้อขายรหัสเกมนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการแจก ไอ ดี FreeFire นะครับผมเนื่องด้วยงานวันเกิดผมนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้แจกอะไรใครเลยครับนานๆทีจะแจกนะครับผมผมก็ไม่ค่อยขาย ไอ ดี ได้แบบ เหมือนแต่ก่อนนะ ไอ ดี นี้ผมก็จะมาแจกนะครับผมเป็น ไอ ดี เชื่อมเฟซ เปลี่ยนรหัสหรืออะไรได้หมดนะครับผม เนี่ยครับ มาดูส่วนของ ประมาณนี้เลยครับมาดูส่วนของชุดนะครับผม เสื้อแรงนะครับเก่าๆแล้วก็กางเกงปีกนกนะครับ รองเท้าเป็นอะไรไม่รู้ <laughs> คาตานะสวยๆเลยครับผมแล้วก็มาดูส่วนของท่าทางกันบ้างนะครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม มาดูของโปรไฟล์กันนะครับผมชื่ออะไร ออคิมูจิอะไรไม่รู้ครับสงสัยคนญี่ปุ่นหรือเปล่าเนี่ยมาขายไอดีอะเลเวลห้าสิบนะครับผมแล้วก็ จัดอันดับ rank Diamond นะครับขั้นสวยครับสามขั้น ภาพรวมๆสกอร์ก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ค่อยตึงเท่าไหร่แต่ว่า ไอ ดี นี้ผมว่าเหมาะนะสำหรับใครที่เอาไปเล่นฟรีแบบเออไม่อายใครด้วยครับผมผมบอกเลย ประมาณนี้เลยนะครับดูดิ ไม่ต้องเติมอะไรครับผม เนี่ยครับผมเวลหกเลย ไม่ต้องเสียเวลาผมว่าเอาไปเล่นได้แบบ สวยๆแจ๋ว แจ๋วๆเลยครับผมแล้วก็เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยผมว่าผมว่ามันก็ไม่ได้แบบของไม่มีนะผมว่าตึงอยู่นะครับเนี่ย ถ้าเอาไปขายก็น่าจะได้ห้าถึงหกร้อยผมแนะนำผมแจกไปแล้วอย่าเอาไปขายนะครับผมผมว่าผมอยากให้คนที่ได้ไปเล่นจริงๆนะครับผม จะดีมากเลยครับผม กติกาง่ายๆของเรานะครับผม ก็คือหนึ่งกดไลค์นะครับผมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็เม้นเลขที่ชอบนะครับผมหนึ่งถึงหนึ่งร้อยแล้วผมจะทำการสุ่มแจกนะครับผมหนึ่งคนต่อหนึ่งเลขหมายเลขนะครับหนึ่งไลค์ ต่อหนึ่งคนและหนึ่งหมายเลขนะครับผมกติกาก็มีแค่นี้นะครับผม แล้วผมก็จะทำคลิปสุ่มแจกแล้วก็ ลงคลิปอีกทีแล้วให้เขาติดต่อมารับ ไอ ดี นะครับผมง่ายๆเลย ไม่ต้องทำอะไรครับแจกจริงนะครับผมไม่ได้โม้ เนี่ยครับท่าทางประมาณนี้เลยนะครับผม แอนิเมชันไม่มีสกายวิงก็มีประมาณนี้เลยนะครับกระเป๋าสะพายก็ สวยๆเลยครับ พาหนะเนี่ยครับผม แอร์บอร์ด ล่ม นะครับผมแล้วก็มาดูคลังอาวุธกันนะครับผมว่าจะมีอะไร เอ็ม โฟร์ นะครับผมห้ากระบอก เอ เค นะครับ เอ เค ขาว แล้วก็มีสกา แล้วก็ ฟาร์มาร์ เอ็ก เอ็ม แปด นะครับผม เอ เอ็น เก้าสี่ นะครับผม skin สวยๆเลย เอส เค เอส แล้วก็มีส่วนของ เอ็ม พี ห้า นะครับผม เนี่ยครับผม สไน กระทะถือได้นะครับผม แล้วก็มีคาตานะก็ถือได้นะครับผม ไม่มีหมัดนะครับผม ระเบิด ก็มีนะครับผม เลือกใช้ได้เลย ไอวอลสวยๆกันเลย ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับผม ผมจะมาทวนกติกาของเราอีกรอบเผื่อใครฟังไม่ทันหรือว่าผมพูดเร็วยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทวนให้อีกรอบนะก็คือ หนึ่ง กดไลค์คลิปนี้แล้วก็เม้นเลขที่ชอบ หนึ่งถึงหนึ่งร้อย นะครับผม เพียงแค่นี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรหัสนี้แล้วนะครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วก็ขอ ขอบคุณมากนะครับผม ผมก็มีแค่นี้แล้วล่ะครับ